สวัสดีครับ ผมเพชรพิจิตรนะฮะ วันนี้นะครับผมเดินทางนะลง ลงบิ๊กซีนวนครนะครับแล้วก็ มีนัดดูพระกันนะในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับ ผู้ที่ติดตามผมนะครับก็ รอชมนะฮะรอชมพระผมนะครับ อ่าถ้าถ้าทันยังไงนะฮะวันพรุ่งนี้เนี่ยผมน่าจะได้ลงนะครับผมน่าจะได้ลง ก็ น่าจะมีพระหลายรายการอยู่นะครับ อ่าสำหรับคนที่ถามผมว่า ที่มาของพระเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ที่มาของพระองค์นี้ดีไหมอะไรดีไหมเนี่ยผมบอกเลยว่าที่มาของพระเนี่ยมันมีความหลากหลายครับ บางบางครั้ง มันก็ได้มาจากพระบ้านนะแต่พระบ้านก็ไปกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้นะครับว่าจะต้องเป็นพระแท้นะฮะเพราะว่า มันหลากหลายที่มาครับมันมีหลากหลายปัจจัย บางคนก็ มีลูกหลานนะลูกหลานก็เอาพระไปเอาพระจากตลาดไปสับไปเปลี่ยนออกมาก็มีนะ บางบ้านเนี่ย เคยมีหลวงพ่อเงินแท้ๆนะ คนแก่ บางทีก็ไม่ทันเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่นะซื้อ จากตลาดไปสับเปลี่ยนก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นพระบ้านเนี่ยบางทีอ่ะ มันเอาไปวัดกันไม่ได้หรอกครับว่าเป็นพระแท้หรือเปล่านะเอาเป็นว่าพระที่ ผมนำมาลงให้ทุกท่านชมเนี่ย ถ้าทุกท่านชื่นชอบหรือว่าทุกท่านพอใจนะอยากซื้ออยากศึกษาในราคาที่ท่านคิดว่าท่านไหวสบายกระเป๋าท่านนะท่านซื้อแล้ว ไม่เดือดร้อนนะ ไม่เดือดร้อนท่านซื้อแล้ว ไม่ลำบากอ่ะท่านก็ซื้อได้ แล้ว อ่าเวลาซื้อพระนะฮะก็ บางท่านก็ ต้องแอบ แอบเมียซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะก็มีหลายปัจจัยครับ เกิดอุบัติเหตุ นะก็ ตอนนี้ผมเดินลงทางเดินทางมา ที่บิ๊กซีนวนครนะก็จะมาเจอเจอพรรคพวกผมก่อนนะครับแล้วแล้วแล้วหลังจากนั้นก็พรุ่งนี้ก็จะนัดดูพระแล้วก็จะรีบตีรถกลับมาจังหวัดพิจิตรนะครับเพราะว่า ยังมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับสำหรับท่านที่ผมยังไม่ได้แจ้ง หมายเลข เอส เอ็ม เอส ไปทางไลน์นะครับนั่นคือนั่นคือผมยังไม่ได้ส่งนะฮะอันนี้ขอติดค้างไว้ก่อนนะครับ อ่าสำหรับใครที่ผมส่งให้แล้วก็ อ่าจะจะแจ้งให้ทราบนะสำหรับการซื้อพระในครั้งนี้นะครับก็ ใช้ทุนสูงนะฮะลงมาซื้อ ลงมาดูพระครั้งนี้ก็ กะว่าจะได้พระเยอะๆเลยนะฮะเพราะว่าเป็นเป็นเป็นพระเหมาที่ต้องใช้งบหลายหลายหลายตังอยู่นะฮะ ก็พยายามนำพระ คัดพระที่ดีที่สุดเอามาให้ เอฟ ซี ของผมนะฮะผู้ที่ติดตามของผมได้ชมกันนะครับ นะ อ่าสำหรับใครที่ชื่นชอบหลวงพ่อเงินนะครับ ถ้า ถ้าค่ำคืนนี้ผมมีเวลานะผมจะอัพคลิป อ่า เกี่ยวกับหลวงพ่อเงินให้ชมนะฮะแล้วก็สำหรับหลายๆท่านนะครับที่สั่งที่สั่งพระผมไว้นะฮะเดี๋ยวถ้าผมได้พระตามที่สั่งมานะผมก็จะส่งให้ตามที่ทุกท่านได้สั่งไว้นะครับ ก็ มีหลายท่านนะสั่งไว้นะบางทีบางทีพระที่สั่งไว้บางทีมันก็ไม่ได้นะครับหรือไม่ สั่งไว้สั่งไว้ในพระพระแบบเดียวกันแต่สั่งไว้หลายองค์อ่ะบางทีพระมันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะฮะก็ได้มาองค์เดียวก็ ก็ต้องเลือกคนที่ไวที่สุดนะฮะใครใครใครตอบผมไวก็ก็ได้พระองค์นั้นไปนะครับ อ่า ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันครับฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับเพชรพิจิตรนะฮะสำหรับหลายๆท่านที่โทรมาคุยกับผมเนี่ยก็ คุยกันด้วยความยินดีนะฮะคุยกันด้วยความยินดีทักไลน์มาก็คุยด้วยนะฮะอ่าส่งพระมาเช็คเนี่ยถ้าผมไม่ตอบเนี่ย ผมพยายามเลยก็คืออยากให้เป็นพระของตัวท่านเองนะท่านพูดเลยว่าเป็นพระของตัวท่านเองนะถ้าผมการันตีไปผมกลัวมีปัญหานะฮะกลัวมีปัญหาในด้านไหนก็คือ บางทีท่านไปก๊อปรูปคนอื่นมาแล้วเอามาถามผมนะแล้วก็เอาคำพูดของผมไปยืนยันกับคนอื่นนะมันก็เกิดความเสียหายดาบสองคมนะฮะ ถ้าตอบดีท่านก็พอใจตอบไม่ดีท่านก็ไม่พอใจนะบางทีพระ ของท่านท่านเก็บมานานแล้วผมบอกเลยนะ ที่บอกว่าเป็นพระตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นตารุ่นทวดอะไรนะฮะ คำพวกเนี้ย มันใช้กับเซียนพระไม่ได้หรอกครับเพราะว่า โอเคพระเนี่ยคุณเก็บมานานก็จริงนะแต่คุณอย่าลืมนะครับว่า ในยุคสมัยนั้นๆก็มีพระเก๊ทำออกมาตั้งแต่สมัยนั้นๆเลยนะอย่างเช่นพระสมเด็จนะฮะ นะพระพุทธจารย์โตทำในวัดนะสมเด็จ ชาวบ้านทำนอกวัดเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับนะอันนี้ฝากถึง เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับว่าการแยกพระบ้านนะพระตลาดนะครับแต่ผมพยายามคัดเอามาให้ให้ดีที่สุดนะสำหรับสำหรับ เอฟ ซี ของผมนะ สำหรับ เอฟ ซี ของผมเพราะฉะนั้นการซื้อพระเนี่ย ถ้าเป็นหลวงพ่อเงินเนี่ย ถ้าถ้าบางองค์ที่ผมบอกว่าแท้อันนั้นคือการที่ ที่ผมรับประกันให้นะแต่ถ้าเกิดว่าผมบอกว่ามันจัดเล่นได้อะไรได้เนี่ยก็คือ มันเป็นราคาที่มันไม่แพงนะมันเป็นราคาที่ท่านเอาไปศึกษาได้นะอย่างน้อยเลยพระผมเนี่ยก็ก็เป็นพระที่ถูกพิมพ์นะถูกพิมพ์นะอ่าสำหรับพระที่จะลงไปในชุดเนี่ยน่าจะเป็น อ่าเครื่องรางเยอะนะครับเครื่องรางเยอะนะก็ จะเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะถามว่าทำไมผมต้องขับรถแล้วก็พูดไปด้วยเพราะว่า ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับผมก็ใช้ชีวิตอยู่บนรถแบบเนี้ยบ่อยนะฮะก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศว่าการทำงานของผมการขับรถของผมเป็นแบบนี้นะครับ บางครั้งผมไม่ได้ตอบ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะครับเพราะว่า ไม่มีเวลาตอบจริงๆนะฮะก็ขับรถนะ แล้วก็ พยายามจะดูพระให้เสร็จสักประมาณเที่ยงเดี๋ยวก็เดินทางกลับในวันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับผมนะก็ รอชมผลงานของผมนะฮะจากการที่เดินทางลงมาในเมืองหลวงครั้งนี้นะว่าจะได้อะไรกลับมาบ้างนะครับผม ขอบคุณครับ